อันนี้กังหันลมระโนดนะครับ มีอยู่หลากหลายร้อยต้น วันนี้ก็ลมแรงใช้ได้ ตัวนี้ก็ไม่รู้สเปคนะครับ ตัวหนึ่งกี่เมกะวัตต์นะครับ ตัวใหญ่มาก ต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่หกสิบหก ตัวนี้ริมชายทะเลระโนดนะครับ เป็น มีกังหันแบบนี้อยู่เยอะนะครับ เต็มไปหมดเลยนะ ฝั่งนู้นก็มี สำหรับพลังงาน ที่ไม่เป็นมลพิษก็คือตัวนี้ครับ แน่นอนเลย อันนี้น่าจะเป็น on grid นะครับ กังหันลมตัวนี้น่าจะทำ on grid น่าจะเป็น on grid แรงสูงนะครับ sync เข้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลย คือที่เราทำอยู่เนี่ยเป็น on grid แรงต่ำ นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบสาม เค วี ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันไป sync ที่ สามสิบสาม เค วี หรือไป sync ที่ high volt นะครับ แต่น่าจะเป็น high volt มากกว่า เพราะว่าถ้าแรงต่ำแถวนี้คงจะไม่หมดนะครับ ไฟน่าจะเหลือเยอะมาก นี่ก็เป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่เลยนะ คนแถวนี้ก็เห็นกังหันลมแบบนี้กันมานานแล้ว ผมผ่านเส้นนี้มาหลายปีก็ มันยังหมุนอย่างนี้ตลอดนะครับกังหันลมที่นี่